เกตทิ้งเหลวสปิวอ่ะ
ใช่ไหมอยากคุยด้วยเขาคุยกัน
สิบ
อยากคุยกับเขามั่ง
สิบสองฟุตอ่ะ
สิบสองฟุต
ไอ้กี้หวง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 ของกินใครก็จะแย่งไม่มีใครแย่งเลยอะไรลูกเอาอะไร อะไร อะไร หนูจะเอาอะไร หึเอาอะไร ใครเขาแย่งตัวเองไม่มีใครเขาแย่งตัวเองเลย
ตรงนี้ที่อาจารย์กุ้งจะเอา หรือว่า เออพี่ต้อง ดูหัวหน้าตามจอบ
มีใครเขาแย่งเลยพี่ดุกดิกก็ไม่ได้แย่ง
คอ
หวงของ
ก็บอกให้ตามไป
เฝ้าเฝ้าเฝ้าของกินไว้ไปไหน
อย่างนี้ค่ะ
เอ๊ะหวงของเหรอ
ให้ตาม
พี่บอยมันหวงของฮะอะไรอะไรเดี๋ยวเราอะ
สัมภาษณ์ผ่านแล้วแต่ไอ้ตา
มาประจบเอาอะไรฮะ
มันบอกว่างานกับเงิน
อะไรเอาอะไรอีก
อ่ะ
กินเยอะแล้ว
สัมภาษณ์ผ่าน
ไม่ประจบแล้วเลิก
จะได้ทำงานแล้ว ก็เลยบอกว่ามันมันโง่เนาะแทนที่มัน
<laughs> วาย
จะไปสมัครตำแหน่งอื่นก่อนไปไปอยู่ได้ฟู้ดเฟสฟู้ดก่อน แล้วค่อยเลื่อนตำแหน่งเอา เสือกไปสมัครแคชเชียร์โดนเขาจับได้
อะไร ประจบเอาอะไรเนี่ยฮะ
มันโง่ไหมล่ะ
เอาอะไรอีกจะเอาอะไรอีก
อ๋อมันมันขึ้นอยู่กับบัญชีกลางเนี่ยเวลาเขาติดแบล็คลิสต์อะ
จะเอาอะไรอีก จะเอาอะไรอีก
ไม่ไอ้ตามบอกไม่ได้แบล็คลิสต์หรอก
หืม เอาอะไรเนี่ย
ไอ้กูไม่ได้โดนมันมันไม่พี่แรกแบล็คลิสต์มันไม่ได้ข้ามไม่ได้ข้ามไอ้บริษัทเลย
อืม เออ
ทีน่าแค่นี้พอกินได้ไหม
พอดี ตาสืบเอา
ได้ได้อ่ะ
ตาสืบเอาเพราะว่าหัวหน้าตาเขาบอกว่า ผู้จัดการตาเขาบอกว่า น้องทำงานตั้งเป็นสิบปีทำไมถึงออกไปสืบหน่อยเขาพูดแค่นี้ มันไม่ได้โดนแบล็คลิสต์ข้ามบริษัท ก็เลยบอกว่ามันคือโง่แท้มันทำไมไม่ไปรู้จักเรียงของก่อน อยากอยากจะเป็นแคชเชียร์